มองจากด้านหน้านะครับ ต้นนี้จะบัง เป็นต้นเล็กด้วยนะฮะและบังต้นข้างหลัง ครับ คราวนี้การที่เราจะ ดึงกลับออกมานะครับก็ใช้เทคนิคเดิมนะครับที่เคยนำเสนอไปทีหนึ่งแล้วนะครับก็คือการ ขันฉะเนาะดีด ดึงต้นกลับไปนะครับดึงต้นกลับไปให้เข้าหาต้นเมนนะครับ ก็โดยใช้ลวดนี่แหละครับ ผูก2ต้นแล้วก็ใช้ ขันฉะเนาะแล้วดึงไปนะฮะ ต้นนี้ ใจจริงๆเนี่ยอยากเอาออกแต่ว่า มันจะเกิดแผลตรงนี้นะครับแล้วเกิดช่องว่างมากเกินไปคราวนี้ผมจะลองดึงกลับไปนะครับแล้วก็มีตาไม้บริเวณนี้ด้วยนะฮะถ้าตานี้แตกออกมานะครับผมก็จะตัดเตี้ยแล้วก็จะเลี้ยงกิ่งนี้เป็นต้นเตี้ยออกไปนะครับเหมือนคล้ายๆกิ่งล้อนะฮะกิ่งล้อกัน ผมใช้สายมินิสปริงเกอร์นะครับหรือท่อออกซิเจนปลาก็ได้หรือยางหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ มากัน นะร้อยลวดเข้าไปนะครับ ดึงจากต้นเมนนะฮะ กันเอาไว้นะครับให้ยางเนี่ยเป็นตัวกันเอาไว้ ครับแล้วก็ ทางอีกด้านหนึ่ง ก็จะตัด หลังจากนั้นผมก็จะร้อยลวดเข้าไป ให้ด้านนี้ออกมาทั้งคู่นะครับ เราก็จะได้ยาง กันลำต้นไม่ให้ลำต้นเป็นรอยนะฮะ และตรงนี้เราสามารถ ที่จะ ใช้ลวดผูก หลังจากเราผูกได้แล้วนะครับก็ บิดลวดให้แน่น นะ ตรงนี้เราก็จะทำการขันฉะเนาะ จะให้ลำต้นนี้กลับมานะฮะอันนี้ช่วงด้านใต้เนี่ยเราสามารถบากช่วยได้นะฮะบากช่วยนิดๆนะฮะให้ลำต้นบริเวณนี้กลับมานะฮะ บากเป็นตัว V เล็กๆนะครับ ดูเข้ามาเยอะเลยนะครับดูเข้ามาเยอะเลย นะจะเห็นตาไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ตาไม้อยู่บริเวณนี้ อนาคตถ้าแตกตานี้มานะครับเราก็จะใช้กิ่งนี้สร้างกิ่งเลยถ้ามองมาจากด้านหน้าก็จะเห็นว่าทุกต้นเนี่ยมองเห็นกันหมดแล้วนะครับเห็นกันหมดแล้ว มีต้นนี้จะบังต้นเมนนิดหน่อยนะฮะ อันนี้อาจจะใช้ไม้ค้ำได้นะครับอาจจะใช้ไม้ค้ำได้ ออกมานิดเดียวนะครับเพราะบางต้นเมนเราก็จะเห็นต้นเมนชัดเจนขึ้นนะครับ ผมจะตัด ด้านบนทิ้งนะฮะเหลือใบไว้บ้างเล็กน้อยนะฮะเพื่อจะให้เขามาแตกด้านล่าง ครับผมต้องการให้เขาแตกด้านล่างนะครับ มาแตกด้านนี้ แล้วกิ่งชุดนี้ก็สำคัญนะครับ กิ่งชุดนี้อนาคตเนี่ยพอเราตัดตัวนี้ต่ำลงนะฮะกิ่งชุดนี้ก็จะมาทดแทน บริเวณนี้ช่วงนี้ก็จะ ไม่ว่างนะครับมีกิ่งนี้มาทดแทนเพราะฉะนั้นกิ่งนี้สำคัญมากต้องเก็บไว้นะฮะ กิ่งนี้เก็บไว้ อนาคตมีตานี้หรือไม่ก็ตานี้ก็ได้นะครับตานี้ก็ยังได้ ครับ เมื่อไม้แข็งแรงไม้แตกอีกนะครับไม้แตกอีก นี้เราก็จะเก็บเอาไว้ประมาณ อย่างน้อยก็ครึ่งค่อนปีนะครับกว่าเขาจะอยู่ตัวแบบนี้นะฮะแล้วเราถึงมาตัดทิ้ง ก็ค่อยๆทำการคัดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งกลุ่มกอชุดนี้ ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ ดีในที่นี้หมายความว่า กระจายกิ่งได้ดีนะครับกิ่งเขากระจายได้สวยงามนะฮะ ลำต้นนี้นะครับลำต้นนี้จะดูใหญ่กว่าต้นนี้ นะแต่ต้นนี้ดูสูงกว่า เดี๋ยวเราก็จะตัดออกให้ต้นนี้ดูเตี้ยลงครับ และต้นเมนจะดูชัดเจนขึ้นนะฮะกิ่งของต้นเมนชุดนี้พอออกมานี่ ไม้จะดูชัดเจนมากนะครับ กิ่งนี้ เอาออกนะเพราะว่าทิ่มออกมาตรงหน้าด้านหน้าตรงๆเลยนะครับจำเป็นต้องเอาออกนะฮะ ชุดนี้เราสามารถตัดให้ต่ำลงมาอีก ได้หน่อยหนึ่งนะครับ พอเราตัดตรงนี้ต่ำลงมากิ่งนี้จะดูชัดเจนขึ้นนะครับ กิ่งทุกกิ่งที่ตัดไปนะครับผมก็จะมาไล่เก็บแผลแล้วก็ทายาอีกครั้งนะครับ อันนี้ ทำกิ่งให้ดูคร่าวๆก่อน เหมือนเดิมนะครับอันนี้มี2กิ่งแย่งกันนะฮะ คัดให้เหลืออันเดียว จะเห็นว่าหลักการก็วนอยู่แค่นี้เองนะครับ มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ วนกันอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่า เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับมันก็จะทำให้ เราทำไม้ง่ายขึ้นนะครับเพราะมันมีตัวยึด มีแนวทางในการทำนะครับส่วน รายละเอียดต่างๆอันนั้นมันอยู่ที่จินตนาการของเรานะครับ ที่เราจะ ให้กิ่งกระจายไปในทิศทางใดอยู่ในระดับใดนะฮะอันนี้อยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้อยู่ที่กิ่งที่เขาให้เรามาด้วยนะครับ บางครั้ง มัน ไม่มีก็ต้องใช้นะครับ ในกิ่งที่เราไม่ต้องการบางครั้งจำเป็นก็ต้องใช้นะครับ อันนี้ ไม่สามารถกำหนดได้หมด นะฮะ เรากำหนดได้ส่วนหนึ่งธรรมชาติก็กำหนดให้เราอีกส่วนหนึ่งนะฮะ การทำบอนไซเป็นการ ทำร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินะครับ เรากับต้นไม้นะฮะต้องทำงานร่วมกันนะครับ เรา ทำได้แต่ต้นไม้ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ไม่แตกตา ไม่ให้ในสิ่งที่เราต้องการ มันก็ทำไม่ได้นะครับ หรือต้นไม้แตกมาเยอะ มากเกินเราไม่รู้จะใช้กิ่งไหนมั่ง ก็ เป็นความสามารถของเราอีกนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไร มาที่ต้นเมนนะครับ เลือกเอากิ่งกิ่งเดียวอันนี้จุดเดียวออกมา3กิ่งเลยนะฮะ ไม้จะดูยุ่งเหยิงนะครับ ช่วงใหม่ๆอาจจะดูเต็มก็จริงนะครับแต่ว่าพอเลี้ยงไปนานๆมันก็จะเป็นข้อตำหนิได้นะครับ คราวนี้ ไม้ต้นเมนนะครับผมอยากจะตั้งยอด ครับ ควรจะมียอด นะฮะอันเดิมเขาตั้งยอดนี้ไว้ ตั้งยอดนี้ไว้มี2ยอดเลยนะครับ อันนี้ก็ยอดอันนี้อยู่ด้านบนอันนี้อยู่ด้านล่าง ผมจะใช้อันนี้เป็นยอดไม้นะครับ อย่างที่หนึ่งเขาจะโน้มมาด้านหน้าอย่างที่สอง ยอดนี้ เมื่อผมมีกิ่งทางนี้น้ำหนักของต้นเนี่ยจะแบ่งเบามาทางนี้ด้วยนะฮะมันจะไม่หนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้อันนี้เป็นยอดนะครับ อันด้านหลังไม่ต้องการแล้ว นะฮะอันนี้ถึงแม้จะเป็นกิ่งที่ใหญ่ก็จริงนะครับก็ไม่ใช้นะครับ เพราะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับยอดเลย นะมันแตกมาจุดเดียวกับยอดเลี้ยงไปนานๆ ไม้จะบวมนะฮะ แล้วบังเอิญมี ด้านล่างมาให้อีกกิ่งหนึ่งนะฮะเป็นทางเลือกก็จะใช้กิ่งด้านล่างให้เป็นกิ่งทางด้านหลังแทน นะฮะจะทำให้ไม้ยอดไม่บวมนะเพราะฉะนั้น เราก็เอา กิ่ง ที่อยู่ตรงกันนะฮะตรงกันกับยอดเราออกนะครับผมไปตั้งยอดอันใหม่แทนนะฮะอันนี้ไม่เอา ใช้ยอดนี้นะครับ นี้เดี๋ยวผมจะเข้าลวดใหม่นะฮะอันนี้ตั้งให้ดูเป็น แนวทางก่อน ตั้งยอดใหม่ แล้วก็ในเมื่อเราตั้งยอดใหม่แล้ว มีกิ่งด้านหน้าด้วยนะครับ เราจะใช้กิ่งด้านนี้ โยกมาทางด้านหน้าแทนนะครับอนาคต ครับ ไม้ก็จะดู สมบูรณ์ขึ้นนะฮะดูเต็มขึ้น และดูความสมดุลจะได้ดีขึ้นนะครับจะสมดุลมาทางด้านนี้ด้วย การที่เราจะดูสมดุลหรือไม่สมดุลอันนี้แหละครับคือจินตนาการของเราแหละครับว่าเราจะ วางทิศทางของกิ่งไปอย่างไรนะฮะ อันนี้คือจินตนาการนะครับที่ทำงานร่วมกับ หลักการนะครับ ตรงนี้หัวเขียงไม่สวยนะครับแต่ว่ากิ่งดี คือกิ่งเขากระจายมาในทางนี้นะฮะถือว่าดีเพราะว่าไม่ซ้อนกับ ด้านล่างนะฮะ ก็คงต้องเอาไว้แล้วก็เก็บแผลนิดหน่อยนะครับเก็บแผลช่วยนะครับ ก็คงต้องเอาไว้ ส่วนกิ่งที่ อื่นๆกิ่งด้านนี้ใช้ได้ กิ่งด้านนี้ดูเยอะไปกิ่งนี้เกยกันด้วยนะครับแล้วกิ่งนี้จะมาเบียดบังกับต้นนี้ด้วยเพราะฉะนั้นกิ่งด้านนี้เราไม่เอานะฮะ อันนี้มันอยู่ที่เราพิจารณานะครับเพราะว่าโครงสร้างของไม้แต่ละต้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่เราพิจารณาว่าจะทำอย่างไร พื้นฐานง่ายๆก็คือให้กิ่งอยู่คนละระดับกัน และ ไม่ทับไม่เกยกันนะครับพุ่งออกไปในทุกทิศทางนะฮะอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่า พอเราท่องพวกนี้นะฮะท่องอยู่ในใจหรือมีหลักการอยู่ในใจพวกนี้ เราจะค่อยๆทำได้เองนะครับ ค่อยๆจะ ทำไม้ได้เองและอนาคตกิ่งพวกนี้แตกอีกผมเชื่อว่าแตกแน่นอนนะครับเมื่อไม้แข็งแรงครับอันนี้จะมีเริ่มปลิแล้ว นะฮะปลิออกมา ก็จะทำการคัดไปทั้งต้นนะครับอันนี้ ต้นนี้เป็นต้นเล็กแต่ดูเหมือนจะสูงเหลือเกินนะครับสูงเหลือเกิน ก็ถ้าแตกลงมาด้านล่างเราก็อาจจะต้องตัด ให้เตี้ยลงไปนะคือต้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นพุ่มสามเหลี่ยมเสมอไปนะครับอาจจะมี ช่องว่างบ้าง นะฮะอาจจะมีช่องว่างอาจจะมี เป็น กลุ่มกอสองพุ่มสองระยะ ส่วนต้นนี้ตานี้สวยมากนะครับตานี้ ออกมาในทิศทางที่ไม่ชนกับใครเลยนะฮะแล้วก็พุ่งออกมาทางด้านหลัง ทางชุดนี้ ที่พุ่งมาด้านหลังเนี่ยไม้จะดูลึกนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าเริ่มมีตาแตกนะฮะเราอาจจะคัดอีกในอนาคตนะครับ ส่วนหัวเขียงพวกนี้ผมจะตัดนะเหมือนช่วงแรกนะครับตัดแล้วก็แต่งแผลนะฮะ ชุดพวกนี้ กิ่งทางชุด กิ่งเราจะไม่ขืนออกมาแบบนี้นะครับ ขืนออกมาจาก นะอนาคตผมจะใช้กิ่งนี้นะครับ ขอให้กิ่งนี้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยตัดอันนี้ทิ้งนะฮะ คือบางครั้งเราไปตัดทิ้งเลยโดยที่ ใบมันน้อยนะฮะบางทีเนี่ยไม้ไม่แข็งแรงมันอาจจะไม่แตกออกมานะฮะ อาจจะทิ้งกิ่งหรือแห้งไปเลยเพราะฉะนั้นต้องเก็บใบไว้ก่อนนะครับเก็บใบไว้ให้เขาเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อนเพราะอันนี้มันเหมือนลักษณะต้นใครต้นมันนะฮะต้องให้แต่ละต้นแข็งแรงแตกมาให้ฟูแล้วเรามาคัดกิ่งอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นการคัดกิ่งแบบชั่วคราวนะฮะเบื้องต้นไว้ก่อนนะฮะ กิ่งคู่กัน ซ้อนกันนะฮะเลือกเอากิ่งใดกิ่งหนึ่ง พอมามองทางด้านหน้าไม้นะฮะหลังจากเราเลือกกิ่งคร่าวๆเดี๋ยวผมจะมาเก็บแผลใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เข้าลวดใหม่เข้ายอดใหม่นะฮะอันนี้ก็จะเห็นกิ่งคร่าวๆของต้นนี้แล้ว ช่วงนี้ ผมจะใช้เป็นกิ่งตีออก ด้านยอดก็จะ ตัดเก็บนะฮะแล้วก็ ทายา ครับทุกอัน ที่เราตัดไปนะฮะก็ จะทำการเก็บแผล ครับอันนี้เป็นโครงสร้างคร่าวๆของต้นนี้ก่อนนะครับซึ่งจะเห็น รูปร่างหน้าตารูปทรงคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้าลวดแล้วค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการทำไม้กลุ่มกอนะครับ ที่เราจะสรุปง่ายๆก็คือ การทำไม้กลุ่มกออย่างแรกจะต้องมีต้นเมนนะฮะต้นเมนจะต้องเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดนะครับถ้าการเลือกหน้าไม้เรามองมาเราจะต้องเห็นลำต้นทุกลำต้นนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ต้นเมนอยู่กลางแต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ต้นเมนอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะฮะซ้ายขวาทรงไม่จำเป็นต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าไม่จำเป็นนะครับอยู่ที่โครงสร้างของต้นไม้เป็นหลักนะฮะแล้วก็กิ่งแต่ละกิ่งของต้นลูกนะครับ ต้นลูกเนี่ยกิ่งก็จะหนีออกมาจากต้นแม่นะครับจะไม่ทิ่มเข้าข้างในเด็ดขาดนะครับส่วนต้นแม่เนี่ยกิ่งไปได้หมดไปในทิศทางใดก็ได้นะครับ แล้วก็กิ่งพยายามให้อยู่คนละระดับกัน นะครับและในขณะที่กิ่งอยู่คนละระดับกันนั้นนะครับ ให้กิ่งกระจายออกไปรอบต้น ครับเหมือนพุ่งออกไปรอบต้นเลยนะฮะกิ่งจะไม่ซ้อนกันไม่เกยกัน แล้วก็ สูงต่ำ ตามลักษณะของโครงสร้างเป็นหลัก ครับการวางกิ่ง อยู่ที่โครงสร้างเป็นหลักนะครับแต่ว่าในหลักการเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะมีกิ่งตามที่เราต้องการอีก เราก็มา เลือกกิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง จะแตกหรือไม่แตกเนี่ยอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นในการทำไม้กลุ่มกอใช้หลักการนี้ได้กับไม้ทุก ชนิดนะครับที่ไม่ใช่มะขามนะครับ เป็นหลักการกว้างๆนะฮะส่วนสิ่งต่างๆเนี่ยเรามาประยุกต์ปรับปรุงเอาเองตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับท้ายคลิปครับการเล่นบอนไซบางครั้งเราต้องยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ การสร้างบอนไซสงบเรียบง่าย ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนไม้อาจทิ้งกิ่งหรือตายไปเราต้องยอมรับในสิ่งนั้น กิ่งอาจจะไม่แตกในตามที่เราต้องการ อาจจะไม่สวยงามบ้างฐานรากอาจจะขาดไปบ้าง โครงสร้างไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเราต้องยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบนั้นครับ ยอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงยอมรับในสิ่งที่มันไม่สมบูรณ์ และ ต้องยอมรับในสิ่งที่เราต้องสูญเสีย คือพื้นฐานของการ ใช้ชีวิต โดยทั่วไปซึ่งบอนไซก็นำมา ใช้ในการทำบอนไซเช่นกันนะครับญี่ปุ่นบอกว่าวาบิซาบิครับ สวัสดีครับ